มะนาว
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้แม่นเนาะมื้อวันพุธอยู่แคมป์อืมมันน่ะทะเลชายหาดแคมป์ทะเลอันน่ะเนาะปราณบุรีมาแวะรับประทานอาหารกลางวันครัวเจ๊แมวเนาะครัวเจ๊แมวถือว่าเป็นเคยเป็นขาประจำมากินเรื่อยๆอาหารแซ่บเพิ่นน่ะสดๆเนาะส่วนหลายแม่นปลาอินทรีทอดมันปลาอินทรีหรือว่า หรือว่าทอดทอดปลาอินทรีหั่นปลาอินทรีถือว่ามันสดๆเพิ่นเอามาแถวนี้มันปลาอินทรีถือว่า ที่ว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดปลาเค็มหั้นน่ะแต่ว่าเพิ่นเอาสดๆมาเพิ่นบ่เฮ็ดปลาเค็ม เพิ่นเอามาเฮ็ดอันทอดมันปลาหรือว่าเอามาเฮ็ดทอดเนาะอันนี้ป้าป้าแก้วขายอาหารทะเลแห้งนะอาหารทะเลแห้ง อันนี้มุ่งหน้าไปถนนใหญ่เนาะมุ่งหน้าไปถนนใหญ่อืมเนาะอันนี้มันฮ้านเพิ่นมื้อมื้อกลางวันเพิ่นก็มื้อนี้มันวันพุธเนาะบ่ค่อยหลายปกตินี่ มายามนี้นี่ ตอนตอนตอนเที่ยงหาตอนบ่ายโมงนี่คนเต็มแล้วแหละนี่น่ะเขาเจ้ามาก่อนซื่อๆก็เลยว่ามีโต๊ะว่างเนาะเดี๋ยวก็มีที่จอดรถให้ก็มีที่จอดรถให้ทางหน้าพุ่นไปทางหน้าพุ่นละแม่นชายหาดแคมป์ทะเลล่ะเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังจัดเนาะป้องกันตาฝั่งเจือนแล้วก็เฮ็ดเป็นชายหาดเนาะกำลังสร้างเนาะแต่กี้มันบ่แต่กี้มันแม่นมีตั้งแต่เป็นร้านอาหารอยู่แคมป์ทะเลบัดนี้เพิ่นบ่ให้เฮ็ดร้านอาหารแคมป์ทะเลเพิ่นให้เฮ็ดเป็นบ่อนท่องเที่ยวบ่อนพักผ่อนตากอากาศให้แก่เนาะนักท่องเที่ยวหรือว่าคนทั่วๆไปที่ว่ามาเที่ยวหรือว่าไทยอ่าชาวไทยเนาะปากน้ำปราณบุรีนี่แหละเนาะเนาะปากน้ำหั่นจะอยู่ไปทางซ้ายมือนี้เนาะจะไปทางซ้ายมือเนาะกำลังขยับขยายเนาะมันกำลังขยับขยายเนาะอ่าเบิ่งไปยาวๆยาวๆ เจ้าก็สิบ่ได้ย่างไกลเห็นบ่นี่เพิ่นขายหยังขีดละร้อยห้าสิบเนาะอยู่ไสก็ร้อยห้าสิบเบิดละเดี๋ยวนี้บ่ได้กี่ขีดละร้อยเดี๋ยวนี้บ่ได้ละได้ครัวเจ๊แมวเคยมากินหลายครั้งแล้วเนาะรู้สึกว่าอาหารเพิ่นแซ่บอืมเพิ่นแซ่บก็มีเพิ่นก็ได้เนาะนี่ว่าอาหารเพิ่นนี่นะอาหารเพิ่นก็มีเห็นบ่ปลาหมึกแดดเดียวปลาอินทรีสดทอดปลาอินทรีแดดเดียวปลาหมึกไข่ปลาไข่เนื้อปูก้อนต้มสุกหอยเสียบหวานปลาจวดเทียนสดเนาะทอดมันปลาอินทรีเห็นบ่ปลาลิ้นหมาสดเห็นบ่ราคาก็บ่แพงเนาะก็พอกินเนาะเพราะว่าเราเดินเราเดินทางท่องเที่ยวเราก็สิกินหลายกินบ่ได้เดะเพราะไปหลายๆบ่อนอันนี้รางวัลที่เพิ่นได้เนาะเนาะเจ้าของเพิ่นอยู่เทิงพุ่นรางวัลที่เพิ่นได้เนาะรางวัลที่เพิ่นได้นับตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดเพิ่นได้รางวัลเนาะดีเด่นหนึ่งสองสามสี่ห้าดาวสองพันสิบแปดก็ได้สองพันสิบเก้าก็ได้สองพันยี่สิบก็ได้สองพันยี่สิบเอ็ดก็ได้แล้วก็สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสองนี่คือว่าใหม่ๆได้สองพันยี่สิบโอ้ยังยี่สิบสามยังบ่ทันมีเนาะสองพันสองก็ได้ทุกๆปีนะได้ดีเด่นนะแม่นทำห้องจากรับห้องจากจากลูกค้าไลน์แมนเนาะลูกค้าไลน์แมนเด้อลูกค้าไลน์แมน เจ้าของเพิ่นนี่ ของเพิ่น นี่ ใครมากะ ผู้ใดมาก็มาแวะมา แน่อยู่แถว ปรานบุรีซอยซอยที่แปดข้าพเจ้าก็จื้อบ่ได้ชื่อซอยน่ะ ซอยที่แปด
ก็เอาเมื่อก่อนเองอยู่ที่มาคอนทะเล
อืม
ที่ระยองก็ยังไม่มีเลยแหล่งยังก็ไม่มี ขนาด
ปลากระจวดคือสิแซ่บเว้ยปลาทะเล
เรือกันทีเป็นสิบ กิโลเข้ามามีให้โลสองโลเองก็ไม่มีเลย
อ่า อ่าได้ยุติคลิปเนาะนี่อาหารที่ข้าเจ้าสั่งกินก็ มันสองคนกินหลายบ่ได้เนาะ ผู้เฒ่าเด็กกินได้น้อยเดียวอิ่มแล้วก็แน่นท้องเนาะแล้วก็ไปกินยาบัดนี้ อ่าเบิ่งไปเบิ่งไป